สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคน ที่อยู่ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะ ที่มีอาชีพเลี้ยงงัว ได้ยินเขาว่าโรคระบาด โรคระบาดมาสายพันธุ์ แต่สองเดือนก่อนนั่นติดอยู่ประเทศไทยเนาะถ้าเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านเฮา ตอนนี้มาถึงลาวแล้วตอนนี้ ถือว่างวดตัวนี้ก็เป็นมาก่อนได้เป็นอยู่นี่ นี่ข้อไข่ ไข่แต่ตอนนี้ถือว่าหายดีแล้วปัวมาได้ประมาณ ห้าหกวันแล้วงวดตัวนี้ ตัวที่สองบาดนี้เป็นตัวน้อย โรคอันพยาธิลัมปีสกิน นี่ ตัวน้อยนี่แต่แหสุดตัวนี้ จนได้เสือกทองข้อไว้ นี่ มีอาการไข้ เจ็บขา เราก็ได้ซักยาเข้าไปแหละ แต่พี่น้องคนใดเนาะ รู้สาเหตุและรักษาแบบ พยาธิงัวน้อยนะ ว่าให้ซัก มื้อหนึ่งมื้อละจักเข็ม ตอนนี้เราก็ บ่กล้าซักหลายเนาะเพราะมันเป็นงัวน้อย ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอก แหน่ บ่กล้าซักหลายแต่งัวใหญ่นะเราปัวหายแล้วเราซักถือว่าเราซักหลาย งัวน้อยบ่กล้าซักหลาย และผู้ใดมียาดีก็ คอมเมนต์บอกกันแหน่ เรื่องพี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาว ตัวน้อยเราบ่กล้าซักหลาย ยาที่เราซักก็มีพวก ยา ยาออกซิแล้วก็ ไดโคฟีแนก สองอย่างเลยยาเราซัก แล้วก็ ไอเวอร์แม็กมียาถ่ายพยาธินำเนาะ แต่งัวเราบ่ได้งัวน้อยตัวนี้เราบ่ได้ซักหลายเราซักมื้อละ มื้อละเข็ม ซักแต่ยา ยา ไดโคฟีแนกซักแต่ไดโคฟีแนก ออกซี่บ่ได้ซัก เพราะย้านมันซักหลายแล้วย้านมันช็อกหั้นนะ แต่งัว เมื่อก่อนน่ะเป็นหว่างประมาณสองวันมีอาการเจ็บขา แต่เราซักไประยะสองวัน ขาก็คือว่าไข้ๆแน่แต่มันตุ่มหลายกว่าเก่าบัดนี้ มีตุ่ม ตุ่มขึ้นหลายเต็มเลย เต็มคอเต็มขา แต่บ่เห็นชัดเจนเด้ตุ่ม เป็นตุ่มบ่ที่บ่ใหญ่ แต่แนม เราสังเกตดีๆก็สิเห็นหลาย